ธุระที่ไหน ฮะ หลวงตาจะไปธุระที่ไหน
โรงพยาบาล
เอาไปก่อนก็ได้ ไปก่อนก็ได้
ลูกสาวยังไม่มา รอลูกสาวก่อน
อ้าวทานไม่ติดอีกแล้วโอ้ หมดเร็วจัง
นมัตถุ รัตนตยสะ ขอถวายความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของสัตว์โลกทั้งมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย และขอนมัสการพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์ และองค์อรหันตสาวกทุกพระองค์ และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกทุกรูป และเจริญพรไปยังบรรดาญาติโยม ผู้สนใจในเสียงอัดเสียงธรรม ผู้เป็นสัมมาปฏิบัติทุกท่าน วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ ได้เวียนมาบรรจบคำรบอีกหนึ่งแล้ว และเป็นวันศาสตร์เขาเรียกศาสตร์อะไรนะ เป็นวันศาสตร์จีน ศาสตร์ไทยยังไม่ถึง ศาสตร์จีน จะศาสตร์จีนหรือจะศาสตร์ไทยมันก็เป็นวันที่เราน้อมรำลึกถึงบุพการีปู่ย่าตายายของเรานั่นแหละ มันไม่ได้ ว่าจะต้องถึงวันศาสตร์จีนหรือวันศาสตร์ไทยแล้วเราต้องมาน้อมรำลึกถึง น้อมรำลึกถึงทุกวันได้ แต่ที่มีวันนั้นวันนี้ก็ให้เราทำเป็นเฉพาะการ เฉพาะเฉพาะไป เพราะงานธุรกิจของเรามันเยอะ เยอะจนยุ่ง ไม่หาเวลาหาเสียงอัดเสียงธรรมเข้าสู่ตัวเองในแต่ละวันพระ โลกทั้งนี้ทั้งนั้นมันวุ่นวายเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ภายในภายนอกมันวุ่นวายเหลือเกินทุกวันนี้นะไม่รู้จักจบจักสิ้นเหลือเกิน เพราะว่าเราไม่มีธรรมะของพระพุทธเจ้านั่นเองมันจึงวุ่นวาย ทั้งโลกภายในโลกภายนอกวุ่นวายไปกันหมด เหมือนกับพระยสะนั่นแหละ พระยสะนี้เป็นลูกเศรษฐีผู้หนึ่ง เป็นลูกเศรษฐีในเมืองพาราณสี ยสะเป็นคนที่ พ่อเอาแต่ใจก็ว่าได้ แต่พอพ่อสร้างฤดูสามปราสาทสามหลังให้คือฤดูร้อนฤดูหนาวและฤดูฝน แล้วก็ให้นาง เรียกนางโสเภณีมาบำรุงบำเรอคือคนรับใช้นั่นแหละให้มาบำรุงบำเรอเพื่อความสุขของตน เมื่อพระยสะ ได้อยู่ไปอยู่ไปก็เกิดความคิดว่าโอ้นี่เหรอคือชีวิตนี่เหรอคือสิ่งที่เราต้องการ มันไม่ใช่เลย เมื่อยสะคิดไปดังนั้นแล้วยสะก็เดินออกจากประตูบ้านไปแล้วก็บ่นพึมพำพึมพำไป มุ่งหน้าไปสู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สมัยนั้น พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรให้ปัญจวัคคีย์ แล้วจบสิ้นแล้วเป็นพระอรหันต์กันทั้งสิ้นแล้ว ไม่นานนักพระยสะนี้ก็เกิดความคิดว่าที่นี่ขัดข้องหนอที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอที่นี่วุ่นวายหนอขัดข้องหนอยสะเปล่งอุทานไปอย่างนี้เดินไปก็เปล่งว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอเปล่งไปเรื่อยจนไม่รู้ตัวว่าตนเองไป เหมือนกับเทวดาดลใจนั่นแหละมุ่งไปสู่พระพุทธเจ้า ขณะนั้นพระพุทธองค์ประทับอยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี เมื่อหลังจากยสะไปเจอพระพุทธเจ้าแล้วว่าพระพุทธเจ้าก็เปล่งว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง มาสิมาสิเราจะแสดงธรรมให้ฟัง เราจะแสดงธรรมให้ฟังนี่ท่านทั้งหลายพระพุทธองค์ทรงว่ามาสิมาสิเราจะแสดงธรรมให้ท่านทั้งหลายได้ฟังวันนี้เป็นวันพระด้วย นี่พระพุทธองค์ทรงบอกกับพระยสะ หรือยสะไปอย่างนั้น เมื่อยสะมาถวายบังคมพระพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธเจ้าก็แสดงอนุบุพพิกถาให้ฟัง อนุบุพพิกถาก็คือ 1มีการให้ทาน 2ศีล 3สวรรค์ 4กามาทีนวะ 5เนคขมมะคือการออกจากกามคือการบวชนั่นเอง การให้ทานนั้น ให้ด้วยการเสียสละ เราจะเป็นคนไม่ตระหนี่ทีเหนียวดังเช่นวันนี้เป็นวันพระเราก็ควรให้ทานอยู่เป็นเนืองนิดและการรักษาศีลเราก็ควรรักษาอยู่เป็นเนืองนิดไม่ใช่รักษาเฉพาะเฉพาะไป ถ้าเราอยากได้อานิสงส์มากเราต้องรักษาอย่างเคร่งครัด สามสวรรค์สวรรค์ก็คือสิ่งที่เรา ทำทานและ รักษาศีลนั่นแหละจึงได้ไปเกิดในสวรรค์ แต่ก็ในสวรรค์ยังไม่พ้นจากกามคุณนั่นเอง เมื่อไม่พ้นจากกามคุณทำอย่างไรล่ะก็เมื่อ ต้องบวชก็เรียกว่าเนคขมมะมานิสงส์ บวชออกจากกาม จึงรู้ว่าวิธีนี้คือหลุดพ้นออกจากกามกามนี้ไม่ใช่ในเรื่องการเสพสุขใน ผู้หญิงกับผู้ชายนะไม่ใช่มันเป็น เรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่คือกาม แล้วก็เรื่องผู้หญิงกับผู้ชายด้วยนี่คือก็เรียกว่ากามคุณ แล้วก็ตาเห็นรูปสวยก็อันนี้ก็เรื่องกามคุณเหมือนกัน รูปเห็นรูปสวยงดงามอันนี้ก็เรื่องกามคุณเสียงได้ยินเสียงไพเราะ ก็ในเรื่องกามคุณเหมือนกัน สัมผัส เป็นอันนุ่ม อันนี้ก็เรื่องกามคุณเหมือนกันนี่คือพระพุทธเจ้าแสดงอนุบุพพิกถาให้ยสะฟัง เมื่อ พระพุทธองค์ทรงแสดงอนุบุพพิกถาให้ฟังแล้วก็แสดงอริยสัจสี่อีก ครั้งหนึ่ง หลังจากจบพระธรรมเทศนาแล้ว ยสะก็บรรลุเป็นโสดาบัน หลังจากบรรลุเป็นโสดาบันแล้ว ยสะก็ เรียกว่า ตั้งมั่นในเขาเรียกว่าโสตะแปลว่ากระแสกระแสแห่งพระนิพพาน โสตะแปลว่ากระแส พระยสะได้กระแสที่จะเข้าถึงพระนิพพานแล้ว ไม่นานนักพ่อของยสะก็ออกตามหา จนไปถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี เมื่อตามหาแล้ว ก็มาพบพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ตรัสกับเศรษฐีว่า ดูก่อนเศรษฐี จงนั่งก่อนเถิด แล้วจงสดับจากพระธรรมเทศนาจากเราก่อน แล้วท่านก็จะได้เห็นลูกของท่านเอง ไม่นานนักพ่อของยสะ ก็ได้ฟังธรรมคืออนุบุพพิกถานั้นอีกครั้งหนึ่ง ยสะก็นั่งอยู่ข้างๆพ่อนั่นแหละแต่ด้วยอิทธิฤทธิ์หรือเรียกว่ามนต์ของพระพุทธเจ้าญาณของพระพุทธเจ้าแสดงให้พ่อของยสะ ไม่เห็นลูกของตนแต่ทั้งๆที่ลูกนั่งข้างๆตนเองนั่นแหละแต่พ่อไม่เห็นเพราะด้วย ญาณของพระพุทธเจ้า เมื่อพ่อของยสะได้ฟังอนุบุพพิกถาคือการให้ทานเป็นต้นแล้วบรรลุเป็นโสดาบันเลย แล้วก็แสดงตนเป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยตลอดชีวิตของเศรษฐี เมื่อ เศรษฐีได้ดวงตาเห็นธรรมแล้ว ก็เห็นยสะนั่งข้างๆลูกเพราะว่าได้เห็นดวงตาเห็นธรรมจึงได้เห็นลูกของตน เมื่อยสะเห็นพ่อแล้วพ่อเห็นลูกแล้วก็บอกลูกไปว่าลูกกลับบ้านเถิดแม่เธอนั้นน่ะร้องห่มร้องไห้หาเธอมาตั้งแต่เธอออกจากบ้าน เมื่อพระพุทธองค์ทรงได้ยินดังนั้นก็ตรัสกับเศรษฐีและยสะไปว่า ดูก่อนเศรษฐี ต่อแต่นี้ไป ลูกของเศรษฐีนั้นคือยสะจะมิกลับไปครองเรือนอีกได้อีกแล้วเพราะยสะนั้นได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว เมื่อเศรษฐีได้ยินดังนั้นก็ อนุโมทนานะโอ้ อนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งว่าลูกของตนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ และตนก็บรรลุเป็นโสดาบันด้วย บรรลุเป็นโสดาบันคือพ่อ ลูกบรรลุเป็นโสดาบัน เป็นพระอรหันต์คือลูก เมื่อต่างคนต่างบรรลุต่างฝ่ายได้อริยมรรคแล้ว เศรษฐีก็กล่าวกับพระพุทธองค์ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วันนี้หม่อมฉันขออาราธนาพระพุทธองค์ไปบิณฑบาตที่บ้านของข้าพระองค์ด้วยเถิด พระองค์ตรัสว่าดีแล้วเศรษฐีก็คือว่ารับแล้วแหละนั่นแหละเมื่อรับแล้ว เศรษฐีก็กลับไปแล้ว ยัสสะก็ขออุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา ในคราวนั้น เมื่อยัสสะได้อุปสมบทแล้ว ก็ตามเสด็จพระพุทธเจ้าไป ในบ้านของตนพระพุทธองค์เสด็จไปถึงบ้านแล้วฉันภัตตาหารเช้าเสร็จก็แสดงพระธรรมเทศนาให้เศรษฐีและภรรยา ของยสะและแม่ของยสะฟังอีกครั้งหนึ่งคืออนุบุพพิกถานี้แหละคือการให้ทานเป็นต้น เมื่อภรรยาของยสะและแม่ของยสะได้ฟังแล้ว ก็บรรลุเป็นพระโสดาบันอีก เขาเรียกว่าบรรลุเป็นโสดาบันและเป็นอุบาสิกาคู่แรกด้วย คู่แรกนะโยมนะคู่แรกในพระพุทธศาสนาที่ถึงพระรัตนตรัย ที่ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นคู่แรก ไม่ใช่เราท่านทั้งหลายนะ แต่ อุบาสิกาคือแม่ของยสะกับลูกภรรยาของยสะนี่เป็นผู้ถึงพระรัตนตรัยคู่แรกในพุทธศาสนา เมื่อ ได้จบลงแล้วถวายภัตตาหารเพลภัตตาหารเช้าเสร็จ ต่างพากันได้บรรลุเป็นขั้นขั้นนั้นขั้นนี้แล้วก็ พระพุทธองค์ก็กลับวัด ไปก็เรียกว่ากลับไปในป่าอิสิปตนมฤคทายวันอีกครั้งหนึ่ง เมื่อยสะได้อุปสมบทแล้วเพื่อนของยสะก็มาหาพระยสะเถระเจ้า ก็คือมี นายวิมลละ และนายสุภาหุ นายปุณณชิและนายขวัมปติ สหายสี่คนนี้เป็นเพื่อนสนิทกัน จึงมาหาพระยสะ เมื่อพระยสะบอกไปอย่างนี้อย่างนี้ตนทั้งสี่เหล่าสี่คนนี้ก็ขออุปไป ฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์ เมื่อได้ฟังจากพระธรรม เทศนาจากพระพุทธองค์แล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งสี่คนเลยคือมีนายวิมลละเป็นต้น เมื่อไม่นานนัก เพื่อนของยสะอีก 54อีก50คน ที่อยู่ตามชนบท เมื่อได้ยินว่าพระยสะนั้นได้บวชในพระพุทธศาสนาตนก็อยากมาบวชอีกเช่นเดียวกัน เมื่อได้ยินว่าพระยสะบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็มาขอฟังธรรมจากพระยสะ แต่พระยสะก็บอกว่าท่านทั้งหลาย จงไปฟังธรรมจากพระบรมศาสดาของเราเถิดเราจะพาไป พระยสะบอกไปอย่างนั้นเพื่อนสหายของพระยสะทั้ง50คนก็ไปกราบถวายสักการะพระพุทธเจ้าแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้นคือ50รูป รวมทั้งหมด ตัวพระยสะด้วยและเพื่อนยสะอีก4คนและสหายที่อยู่ตามชนบทอีก50คน เป็น55รูปที่บรรลุในพระพุทธศาสนา เป็นชุดแรกที่บรรลุเป็นพระอรหันต์ชุดแรกในพุทธศาสนา และรวมกับพระปัญจวัคคีย์ทั้ง5อีก5องค์รวมเป็น60องค์ นี่แหละ สมัยที่พุทธเจ้าได้ประกาศพระศาสนาเป็นครั้งแรก ก็คือ60รูปนี้แหละ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าจรถะภิกขเว จาริกังพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกัม ปายะอัฏฐายะหิตายะสุขายะ เทวมนุสสานังเป็นต้น แปลความว่าภิกษุทั้งหลาย เราพ้นแล้วจากบ่วงที่เป็นทิพย์จากบ่วงที่เป็นของมนุษย์ พวกเธอก็เช่นเดียวกันหลุดพ้นแล้ว ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงจาริกไป เพื่อประโยชน์สุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อประโยชน์สุขแก่ชนเป็นอันมากเพื่ออนุเคราะห์เพื่อเป็นประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุข แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พวกเธอจงไป อย่าไปทางเดียวกันสองรูป และจง แสดงธรรม ในถ้ำใน เบื้องต้นในท่ามกลางและในที่สุด พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะ ให้บริบูรณ์เถิดนี่พระพุทธองค์ทรงตรัส กับภิกษุทั้ง60รูปนั้นให้ไป ประกาศพระศาสนาเผยแผ่พระพุทธศาสนาจวบจนปัจจุบันนี้นี่แหละ ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสกับพระยสะเรียกว่าจับปลาตัวใหญ่ได้เป็นเข่งเลยเพราะได้ทั้งสหายของตนทั้ง54รูป คือสหายของพระยสะก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้นรวมกับปัญจวัคคีย์อีก5รูปรวมเป็น60รูป ก็ได้ประกาศพระศาสนาเป็นครั้งแรกด้วย ในพระพุทธศาสนา ฉะนั้นวันนี้เป็นวันพระ เรามาน้อมรำลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เราทำตนให้เป็นคน มีกิจคือกิจของพระพุทธเจ้าคือธรรมของพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาอย่าเอากิจอย่างอื่นมาเป็นธุระเช่นว่าโอ้ วันนี้วันพระ ฉันไม่มีเวลาไปหรอกฉันยุ่งนั่นยุ่งนี้วุ่นวายนั้นวุ่นวายนี้ ก็เลยหาเรื่องที่จะ ให้ตนเองประเสริฐเลินโลกก็ไม่ได้เพราะหาแต่เรื่องวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา โลกมันจะวุ่นวายมันก็เพราะมนุษย์นั่นแหละ มันไม่ได้วุ่นวายเพราะธรรมชาติ มันวุ่นวายเพราะตัวมนุษย์เองมนุษย์เนี่ยเป็นพิษภัยร้ายแรงที่สุด และก็เป็นคนที่ประเสริฐเลินโลกที่สุดด้วยเพราะตัวมนุษย์นี้ ทุกวันนี้วุ่นวายเหลือเกินเพราะไม่มีพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง อย่างวันนี้เป็นวันพระด้วยถ้าเรารู้จักเข้าวัดเข้าวามาฟังธรรม ไม่คุยกันไม่หาเรื่อง ติที่เป็นของโลกเราก็จะสงบบ้านเมืองก็จะร่มเย็น ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่หาเรื่องหาราว สิ่งนั้นสิ่งนี้ อยู่กันเป็นอย่างสันติภาพ เจริญสุขเจริญธรรมสาธุ